สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นแอดตื่นเต้นมากๆเพราะมีเรื่องหวีดเยอะมากจนพูดแทบจะไม่หมดไม่ทันกันไม่สิ้นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แม่นิกกี้มินาชของเราเนี่ยออกมาส่งกลิ่น collaboration กันอีกแล้ว หรือจะเป็นเรื่องที่แอนตี้จะต้องหน้าหงายเพราะว่าเพลง New Woman ที่เขาบอกว่ามันกริบเนี่ยล่าสุดก็ได้เปิดในวิทยุอเมริกาอย่างเป็นทางการทั่วประเทศและตอนนี้ก็ยึดชาร์ตอยู่ในอันดับที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะมาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือจะเป็นเรื่อง วี เอ็ม เอ ที่มีคนหนึ่งที่เขาน่าจะเป็นตากล้องหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแอดไปดูใน Twitter ของเขาชื่อเดบบี้นะจ๊ะเขาก็มีการบอกว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดจะถ่ายลิซ่าออกมาให้สวยงามที่สุดเป็นคนหนึ่งที่เขาเหมือนแบบถ่ายอะไรให้น้องลิซ่าหรือเปล่าไม่มั่นใจแล้วก็มีการไปเจอน้องลิซ่าด้วยบอกว่าตัวเองเป็นโชคดีมากๆเพราะเขาอยู่ที่นิวยอร์กนะจ๊ะในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้จ้าเดี๋ยวเรามาฟังกันทีละเรื่องแบบเจาะลึกกันเลยแล้วกันนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มกันที่แม่นิกกี้มินาชกันก่อนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการโพสต์ Station Head เกี่ยวกับเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่าสุดจ้าดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ลูกสาวของเราเนี่ยไปทำให้แม่นิกกี้มินาชถูกใจอีกแล้วนะจ๊ะกับแบรนด์เล็บที่ชื่อว่า Pink Friday Nails by Nicki Minaj นะแล้วซึ่งน้องลิซ่าใส่อยู่ประมาณ สองสาม moment ตอนไปโคเชล่าทีหนึ่งกับตอนเจอ ดี เจ Snake อีกทีหนึ่งนั่นเองจ้าแม่ก็เอามา repost แล้วก็บอกว่าเล็บตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงสามารถไปซื้อได้นะแล้วก็มีการพิมพ์คำว่า LISA หัวใจหลายดวงกับหน้าสุด love แล้วก็บน ไอ จี Story อีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะต้องบอกว่า oh my gosh กลิ่น collaboration ที่แอดบอกเนี่ยมันก็มีความคละคลุ้งอยู่นะเพราะว่ามีทั้งเพจหนึ่งที่ชื่อว่าหนูรักเกาหลีเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ประมาณนึงแล้วทางแฟนคลับของนิกกี้มินาชเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกนะมันเป็นการที่แบบว่าโพสต์เฉยๆแค่น้องลิซ่าหยิบเล็บมาใส่เหมือนน้องเจนนี่อะไรประมาณนี้สองคนนี้มีกลิ่น collaboration ทั้งคู่เลยไหมก็ไม่น่าใช่อาจจะเป็นแค่แบบเออใส่เล็บเซเลบริตี้มาใส่เล็บของนางนางก็เลยโพสต์ไปตามเรื่องอะไรก็ว่าไปแต่ก็มีแฟนคลับอีกประมาณจำนวนหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าก็มีกลิ่นเป็นไปได้ไม่นานนางไม่โพสต์หรอกอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างแอดมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเขาได้โคจรมาเจอกันและได้คุยกันอะไรสักอย่างหนึ่งก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันก็ได้นะจ๊ะแต่ซึ่งแม่นิกกี้มินาชของเราก็ใส่แรปตัวแม่นอริซ่าก็แรปน้องเจนนี่ก็แรปแรปทั้งสามคนนี่ถ้าเกิดมาเจอกันสามคนก็ดีนะเอาเป็นไฟลุกมาฟังไม่ทันกันไปเลยก็ได้ <laughs> น่าจะสะใจดีทุกคนนะในส่วนประเด็นของน้องเจนนี่ที่ได้เซ็นสัญญากับโคลัมเบียที่ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วปีที่แล้วมั้งค่ายนี้เนี่ยคนใหญ่คนโตก็มาตามนอริซ่าตอนนั้นน่าจะเป็นในช่วงของการเจรจาให้เซ็นสัญญากับบริษัทเหมือนกันแต่นอริซ่าก็ได้มาเซ็นกับ อาร์ ซี เอ นะจ๊ะรอบนี้น้องเจนนี่ได้เซ็นกับโคลัมเบียก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเพราะว่าเป็นบริษัทในเครือโซนี่ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะอ่ะไปเรื่องต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะเป็นเรื่องที่น้องเดบบี้เนี่ยคือคือแอดก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ก็ได้ลองไปส่องใน Twitter ของเขาก็เหมือนว่าจะมีการโพสต์อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราโดยมีโพสต์ที่น่าสนใจอยู่สองโพสต์นะจ๊ะเอาเอาเป็นว่าโพสต์แรกกันก่อนเนอะที่เขาเนี่ยโพสต์รูปดอกไม้สีเหลืองๆแบบนี้จากนั้นเขาก็บอกฉันเห็นลูกสาวที่รักคือเห็น baby ที่รักของฉันก็คือน้องลิซ่านั่นแหละเมื่อวานนี้จ้ะฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะที่ได้มอบจดหมายหัวหัว Lucky Seven และจดหมายให้เธอเดินไปข้างหน้า และหยิบมันขึ้นมาแม้ว่าเธอจะสวมหน้ากากอยู่ แต่เธอก็บอกว่าขอบคุณนะคะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยเดินออกจากกันไปแล้ว ฉันก็กระซิบว่าเจอกันที่ วี เอ็ม เอ เด็กน้อยมองกลับมาที่ฉัน และดมอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้แอดมองว่าอาจจะเป็นการที่น้องลิซ่าเนี่ยหยิบจดหมายที่เขาให้น้องลิซ่ามั้งเนาะแล้วก็มาดมเหมือนเป็นการแบบตอบรับอะไรเงี้ยเป็นการทำให้แฟนคลับเนี่ยชื่นอกชื่นใจ โอ้แล้วเขาก็มีการชมต่อว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่จริงใจมากๆ ยินดีต้อนรับสู่อเมริกานิวยอร์กนะคะนู่นนี่นั่นเอ้ยน่ารักจริงๆเลยอ่ะหนึ่งกลุ่มแล้วนะอีกหนึ่งกลุ่มก็คือประเด็นที่เขาเนี่ยออกมาโพสต์ประมาณว่าฉันจะถ่ายให้ดีที่สุด ฉันจะทำให้ดีที่สุดนะ ซึ่งตรงนี้แอดก็เอ๊ะเขาเป็นช่างกล้องหรอหรืออะไรยังไง เป็นช่างกล้องในงานใช่ไหม แต่เขาบอกว่าก็ไม่สามารถควบคุมคุณภาพหรือการันตีได้ว่าฉันจะถ่ายออกมาได้ชัดเจนขนาดไหน หรือเขาเป็นแฟนคลับที่ได้ไปอยู่ในงาน วี เอ็ม เอ หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมานั่งรอลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะ แต่ก็แอดจะพยายามตามตรงนี้มาให้นะเพื่อนๆ ถ้าเขาได้ภาพที่ชัดเจน หรือภาพที่ดีงามแค่ไหน จะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะสำหรับงาน วี เอ็ม เอ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในเวลา เจ็ดโมงเช้าประเทศไทยนั่นเองจ้าอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เพราะตอนนี้ในที่สุดนะจ๊ะเพลง New Woman ของ LISA ก็มีการได้เปิดในอเมริกาสักทีอย่างเป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเพลง New Woman เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรหรือว่าโปรโมทแบบไหนนะถึงไม่ได้เปิดในอเมริกาอย่างเป็นทางการคือหมายถึงวิทยุอะแต่ว่ามีการจับมือกับ YouTube Short นะจ๊ะในการโปรโมทอย่างหลายครั้งมากๆ สามถึงสี่ ครั้งกันเลยนะ ซึ่งรอบนี้ก็ต้องบอกว่าพอได้เปิดปุ๊บขึ้นอันดับหนึ่งปั๊บเลยจ้า โอ้ my god ปรบมือสิจ้ารออะไร <laughs> อุ้ยมีใครบอกก่อนในนี้หรือเปล่าเนี่ยแอนตี้ที่มาอยู่ในช่องแอดนะเขาบอกว่าเพลงโนริซ่าเนี่ยฟัง สี่ห้า ครั้งก็น่าเบื่อและกริบมากไม่น่าฟัง แต่ทำไมอเมริกาได้ที่หนึ่งล่ะจ๊ะตอบหน่อยสิจ๊ะได้บอกว่าไม่ฮิตในอเมริกาไง <laughs> หัวเราะเยาะแล้วหนึ่งอันนี้พูดตรงๆเลยจ้าบอกแล้วว่าทำอะไรต้องมีหลักฐานแบบนี้นะจ๊ะมาพูดลอยๆไม่ได้อันนั้นเป็นความรู้สึกส่วนตัวคนเดียวหรือเปล่าเนาะ <laughs> อุ๊ยสะอึกเลยอะทุกคนอะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยข่าวอีกอย่างหนึ่งข่าวเล็กๆที่เอามาฝากเพิ่มเติมกันในคลิปนี้ก็คือควันหลงเดนทิสเต้เมื่อวานนะจ๊ะดูเหมือนว่าทางเดนทิสเต้เนี่ยจะออกมาประกาศว่าน้องลิซ่าของเรามีการผลักดันยอดขายพุ่งมากไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมในในประเทศเอ่อญี่ปุ่นเกาหลีกัมพูชา top สามขายดีสุดด้วยนะเอ๊ะประเทศไทยของเราอยู่ไหน <laughs> แต่ก็น่าจะเบอร์หนึ่งแหละเออโดยเขาบอกว่าต่อสร้างการจดจำในสามตลาดได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีกัมพูชานะครับเป็น top สามที่รายได้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งเป้าภายในปี สองพันเจ็ดสิบห้า จะลุยครบทุกทวีปอย่างแน่นอนจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า